มางานศพบ้านกุสกอยค่ะพี่น้อง มื้อนี้ค่ะ มาก็มาสายนะคะ เพราะว่ามีงานศพอยู่บ้านพุทธิไพศาลที่หนึ่ง แล้วก็บ้านกุสกอยนะคะ ฟ้าวก่อนเด้อค่ะพี่น้อง เขาสิเอาศพลงแล้ว ทันได้ฮอดเฮือนศพอยู่นะคะพี่น้อง
ไหน
ถึงบ้านศพแล้วนะคะ นี่ก็คือบ้านเพิ่นเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวมาดามเมืองโพธิ์ขึ้นไปกินทานก่อนเด้อค่ะพี่น้อง ฟ้าวหลายค่ะ ย้านบ่ทันเพิ่นนะคะ
เพื่อนเรานี่แหละค่ะพี่น้อง โอ้ย บันไดสุดคลาสสิกมาก
ถึงสิอยู่ไกลๆ ก็มาซอยกันนะคะพี่น้องบ้านเฮาพี่น้อง
บรรยายไปด้วย จะถ่ายวิดีโออ่ะ บรรยายไปด้วยนะ พูดไป มันคนดูอะมันมีอรรถรส ใช่ดูภาพนิ่ง ต้องบรรยายไปด้วย
จ้า อะไรละจิตหมอไหน
ให้จิจะก้อยนี่แหละ
จิจะก้อยฮะ จ้ะ
โทรมุดต้องบรรยายเป็นภาษากลาง
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
เพิ่นบอกมาดามเมืองโพธิ์ว่า เวลาบรรยายให้เป็นภาษากลาง อย่าเว้าภาษาโซ่ คนบ่เข้าใจ เพิ่นว่าค่ะ แม่นเพิ่นเว้าอยู่เนาะค่ะ แต่บางทีมีคนเว้านำภาษาโซ่ มาดามเมืองโพธิ์ก็เว้าไปนะคะ ตอนนี้ก็ถ้าเอาศพลงจากบ้านนะคะ พระสงฆ์เริ่มลงจากบ้านแล้วนะคะ เทศน์เสร็จเรียบร้อยนะคะ ประเพณีดั้งเดิมแต่สมัยโบราณบ้านเฮาค่ะพี่น้อง
อ๋อ
บางเทื่อก็บ่ได้เว้าหลาย ก็เบิ่งภาพไปนำเนาะค่ะพี่น้อง ถ้าเว้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัย ณ ที่นี้นำเด้อค่ะเด้อ
หากินไอติมก่อน ขายดิบขายดี ไปหากินไอติมก่อน ไอติมค่ะเนี่ยฮะ ซื้อไอติมนะ มีรสเดียวปะคะ
เอาแบบไหนครับ
อ๋อ มีหลายแบบบ่ เอาใส่ขนมปังก็ได้ค่ะ
แล้วแล้วก็สิได้เอาลงมา บาดนี้ถึงเวลาเพิ่นไปป่าแล้วเด้
เขาเผาเชิงตะกอนอยู่เด้เนาะ
ให้น้องมามื้อนี้ บ่ว่าทางอื่นทางไกล บ่ว่าทางนาดีทางโพดี โอ้ แขกที่มีเกียรติได้หลายบ้านหลายเมืองอยู่มามื้อนี้ ขอขอบคุณ ขาดกบปกครองหยังขาดแทนเจ้าภาพเพิ่นเด้อ ข้าวน้ำจำปาก็ดี เฮ็ดแนวใดงานให้มันบ่ทั่วถึงก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้อง เฮ็ดแล้วก็บอกเด้อ
โฆษกประจำหมู่บ้านเพิ่นกำลังประกาศค่ะ
ขโมยช่างย่างตายิอ่อนเกอดอ
ซอยกันเนาะค่ะพี่น้องบ้านเฮานะคะเพิ่นบอกนะคะ
เสียบายเอิดเยอะไปอีจู
กำลังสิเอาศพลงนะคะ
<laughs> ตัวเล่นก็เล่นไป ถึงเวลาเราต้องไปแล้วพี่น้อง ครับถึงเวลาแล้ว เฮาเล่นไปครับถ้าเล่นบ่พอผู้ที่เด้อครับมีศพผู้ที่อยู่ต่อ แค่บ่พออยู่ผู้ที่มีครับที่นี่ถึงเวลาแล้วสมควรแก่เวลาเพิ่นว่า <laughs> บ่มีหยังพี่น้อง พอหอปากหอมคอ
ใกล้เวลาที่จะเอาศพลงทุกที่แล้วนะคะทุกคน
ครับถึงเวลาเราต้องไป
บ่ายโมงแล้วค่ะตอนนี้นะคะ
ที่นี่ยังเป็นเผาเชิงตะกอนนะคะ
เอา แต่เฮ็ดแล้วก็เอาลงเด้อใส่สกันซอยกันได้พี่น้อง ครับ ผู้เมาห้ามขึ้น เอาคนบ่เมาได้ เวลาเฮาก็ซอยกันครับไอ้หนุ่มใส่สกันเฮาส่งซอยกันครับน้ำพึ่งเหลือเสือพึ่งปลาซอยกันเลยพี่น้อง ใส่สกันได้พี่น้องได้ญาติโกโหติกาได้ซอยกัน เอาเมาห้ามเข้าดิ เมามันเสียหลักตัว ผู้หนึ่งเมากะ10 คนก็เมาน้ำกันนะครับบางผู้หนึ่งพระเซ่มันก็เซ่เลย
<laughs> โคศกก็ได้
ล่มมันเนี่ย
เพิ่นกำลังเฮ็ดพิธีเฮนะคะ
<laughs> มันเฮกให้มันเสียงดังนี่แม่ฟังให้เสียงดังฟังชัดดิพี่น้อง
น่ะเขากำลังเฮกันอยู่นะคะ
ถ้ามันบ่ดังก็เอาเปิดให้มันดังๆนะครับเปิดป๊อกเข้าไปก็ฟาดมาเครื่องแก้วแล้วเนาะ
พิธีเฮนี่ก็คือเป็นพิธีที่ว่า
มันก็ดังโลดแม่นบ่
พาดวงวิญญาณไปเนาะค่ะเนาะ ส่งดวงวิญญาณนะคะ
ฮะ บ่กินคือเพิ่นก็เว้าดังอยู่ได้พี่น้อง
อ้อมโลงศพสามรอบประมาณนี้นะคะ ขออภัยด้วยค่ะมาดามมาพูไม่ได้ขึ้นไปนะคะ ได้ยินไหมคะ
เฮ้เฮ้เนาะ บ่ต้องย่านว่าบ่ต้องอาย
ก็ทำพิธีอยู่ค่ะ
ซอยกันซอยกันพี่น้อง เอาแล้วเลยเนาะ เอาแล้วมันเอาซอยจากกันขึ้นไปครับซอยกัน ซอยกันไหนแต่บ้านกุฎกอยเฮาสองโมสามัคคีกันครับ น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งปลาใส่กันได้พี่น้องอาศัยใส่สกัน เมาห้ามขึ้นเด้อ เอาช่วยเนอะได้เสียมาเอ้ย ช่วยเนอะรู้นะเนอะ วินเนาะวินยาโอ้เนี่ยจะก้อยอะไร ระบุระเมียนได้ช่วยเนอะได้บ้าโมให้ไหน ช่วยเนอะรู้นะเนอะ หรือห้วยให้อะไรเมื่อกำอันมาเกิดเมื่อมอนัดเกิดรอสนะนักเกิดเกิดอะไรก็ต้องช่วยเนอะรู้เงี้ยเนอะสนี่แหละ
โฆษกประกาศไปซอยเหลือกันนะคะสามัคคีกัน
โมระโมระเมียนเนอะเสียหมาย
ฮักแพงกันพี่น้องแถวบ้านเฮานะคะ
พูดสัจโจห้ามโจรได้สะบัด <laughs> ปันห่วง เป็นห่วงนะ ขนาดย่างผู้เดียวยังเซ่เลยเนาะ เอาซอยๆ กันพี่น้องขึ้นเลยครับ ญาติโกโหติกา เที่ยวเสี่ยวเหยก็ดี ซอยกันเด้อ อยากจะตายไม่มีความอาลัยให้กัน ให้เอิ้นในนาอะไรนะ น้องผู้หญิงเราอะไรโยเมื่อใด <laughs> เพราะเราไม่เจอ เพราะว่ามั่วละ ดูคือมั่วไม่กว่าละ
กำลังสิเอาศพลงนะคะ
โอ้ย เชิญบัว ไม่เชิญบัว <laughs> เอาคนละเล็กคนละน้อยช่วยกันครับ
ตอนนี้ก็ยังท่าเวลาเอาศพลงนะคะ เพิ่นก็เอาข้าวของเครื่องใช้ลงมาก่อนนะคะ
ใครไม่มีบางทีถือลงลอตเตอรี่ก็มี
เพื่อที่จะเอาไปป่าช้านะคะทุกคน
ซอยซอยจับไป
แล้วก็เป็นฐานของโลงนะคะ
สองก็ดี สองโตสามโตก็ไม่
ลาแล้วนะคะพี่น้อง ยากดีมีจนสุดท้าย เฮาก็ที่เดียวกันนะคะ มางานศพที่ใดก็ได้ปลงทุกที่ค่ะ ว่าชีวิตคนเฮาบ่มีหยังนอกจากว่า เกิดแก่เจ็บตาย เป็นสัจธรรมของชีวิตนะคะ ของโลกนะคะ
ครับ
บ่มีไผหนีความตายได้เลยค่ะทุกคน
ครับ ครับ คอย
เอาศพลงแล้วนะคะทุกคน
อย่าให้พลาด
ทางบันไดก็แคบจักหน่อยแน่ค่ะ เพิ่นก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะคะ
โอ้ หนักเลยค่ะ
พร้อมบ่พร้อมห้ามวาง
ส่งก็หนักเติบอยู่นะคะ ผู้ชายหลายคนนะคะ ทุกคนซอยกันนะคะ สามัคคีคือพลังค่ะ มีงานบ้านใด ศพบ้านใด หรือว่าหมู่บ้าน ในหมู่บ้านนี่ก็ชาวบ้านพี่ๆ น้องๆ ก็ไปร่วมโตกันซอยเหลือกันนะคะ
นี่ขึ้นต้นไม้มันซอยกันหามตัว
อันนี้ก็ฐานของโลงค่ะ ซอยกันเนาะพี่น้อง ไทยกุศกอยบ้านเฮาค่ะพี่น้อง
ขึ้น ขึ้น ขึ้นทางน้ำไหม โอ้ย มันหลายคนออก ออกอีกคัน เว้ย โอ้ ยัง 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 โอ้ เอาตัวนั้นฐานเอาขึ้นมาก่อน บ่ต้องใส่เอา เจ้าของโลงเพิ่นจัดเองหรอก อย่าว่าเว้าแล้วนะ เมาอย่ามั่วเขาหวะ เมาอย่ามั่วเขา เมาอย่ามั่วเขา เจ้าพญาจุ
สมัยนี้ใกล้ๆ เพิ่นก็ใช้รถไปเบิดนะคะ ศพนะคะ ถ้าเป็นสมัยก่อนก็คือคนแบกนะคะ
ไอ้น้องจับซอย
สี่คนหามนะคะ หนึ่งคนนอน อะไรประมาณนี้เนาะ ที่เพิ่นเว้าอะค่ะ มาดามก็จำภาพติดตาสมัยก่อนทุกๆ แบบเลยนะคะ ทุกๆ ครั้งค่ะ ที่มีงานศพนะคะ ต้องผ่านหน้าบ้านมาดามเมืองโพธิ์ทุกศพนะคะ สมัยก่อนนะคะ เพราะว่าบ้านมาดามเมืองโพธิ์นี่เป็นบ้านหลังสุดท้ายที่ต้องขึ้นป่าช้าสมัยก่อนค่ะ
จุดอะไร เจ้าเอาภาพเจ้านำหน้าโลดเจ้าเป็นน้องบ่ เป็นน้องเนาะ
เพิ่นเอาศพขึ้นรถแล้วก็ เดินทางไป
ครับ
ป่าช้านะคะ
ขึ้นไป
ที่นี่ยังเป็นป่าช้าเชิงตะกอนนะคะทุกคน
เพิ่นติดซะก่อน
มื้อนี้สิพาไปเบิ่งวิธี
ของเราเอาขึ้นรถไปเลยอีหยังก็ดี
เผาแบบเชิงตะกอนนะคะ
ของอีหยังก็เลี้ยงให้เล่าหมดเลยบ่อีหยังก็เลี้ยงหมดเนาะ
แต่สมัยก่อนก็สิมีแบบเผาป่าช้าทุกๆหมู่บ้านนะคะ
เอา
สมัยนี้ก็เปลี่ยนไปหลายแล้วนะคะ
เพิ่นสิได้ลำลาพระจากจากเฮือนจากซ่านบ้านช่องเพิ่นได้บาทนี่
มีเมรุก็เผาเมรุค่ะ
ไปไม่กลับหลับไม่ตื่นคืนไม่มี
แต่หมู่บ้านแห่งนี้ก็คือยังบ่มีเมรุนะคะ
ไปละชาติหน้าเพิ่นเลยจะเจอกัน
ก็เลยเผาป่าช้าไปก่อนค่ะ
ชาตินี้ไปแล้วเราหมดบุญหมด หมดเวรหมดกรรมแล้วพี่น้อง
ก็ยังคงแบบดั้งเดิมนะคะ
ความลำบากเราบ่มีละบาดนี่ ครับผมว่าขอขอบคุณพี่น้องแขกบ้านอื่นบ้านไกลมากอ่ะ เป็นบุญเป็นกุศลนำเป็นพี่เป็นน้องผู้อื่นบ้านไกลก็ให้อยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคนเด้อปี68นี่
นี่คือการแห่ศพแบบใหม่นะคะ ขับรถไปตาม หลังรถเข็นศพนะคะ บ้านนี้บ่มีคนย่างเนาะค่ะ บ้านมาดามเมืองโพธิ์ก็ยังมีคนย่างไปส่งศพฮอด เมรุพู้นเดะค่ะ บ้านนี้เขาทันสมัย นั่งมอเตอร์ไซค์ไปเบิดนะคะ อันนี้ก็คือบรรยากาศ รอบหมู่บ้านนะคะ ป๊าดน้องงัวน้องควาย หญ้าก็แห้งเบิดพี่น้องค่ะ พู้นค่ะเพิ่นกินหญ้าอยู่นะคะ ธรรมชาติค่ะ บ้านเพิ่นอยู่ห่างจากปราสาทประมาณ2 กิโลนะคะ เพิ่นก็อยู่นอกเขตหมู่บ้านจักหน่อยอยู่ค่ะ อันนี้ก็ภายในหมู่บ้านกุศกอยนะคะ หมู่บ้านกุศกอยนี่เพิ่นมีปราสาทอยู่กลางหมู่บ้านเลยนะคะ หมู่บ้านแห่งนี้ก็ร่มรื่นสงบนะคะ เฮือนซานบ้านซ่องก็บ่ต่างกันกับหมู่บ้านทั่วๆไปนะคะ
ทุกคนค่ะป่าช้าอยู่กลางหมู่บ้านเด้อค่ะ
เพิ่นก็โปรยทานไปเรื่อยๆนะคะ มาดามโมโพขอแซงหน้าไปก่อนนะคะ นี่ก็คือพิธีพาดวงวิญญาณไปนะคะ ถือสายสิญจน์ไปนะคะ ส่งผู้ล่วงลับนะคะ ไปสู่สุคตินะคะทุกคน นี่คือทางเขาปราสาทนะคะ ปราสาทอยู่กลางหมู่บ้านค่ะพี่น้อง ละแวกนี้ก็จะเป็นเฮือนซานบ้านซองของชาวบ้านเบิดนะคะ ชาวบ้านกับเพิ่นก็ชินแล้วนะคะ เพิ่นก็คงบ่ย้านดอกค่ะ เพิ่นก็โปรยทานไปเรื่อยๆนะคะ ระหว่างทางค่ะ มาดามเมืองโพจอดรถแล้วค่ะย่างตามเข้าไปในปราสาทนำกันนะคะ ไปส่งดวงวิญญาณนะคะทุกคน เข้าเขตป่าช้าแล้วนะคะ บ่ลึกนะคะทุกคน เข้าไปประมาณ 200 เมตรนะคะ ถึงแล้วนะคะ ป่าช้ากองฟอนค่ะ เผาแบบเชิงตะกอนนะคะ ขอขมาลาโทษ ทุกๆดวงวิญญาณที่อยู่ ณ ที่นี้ด้วยนะคะ ขออนุญาตถ่ายทำ เพื่อเป็นวิทยาทานให้คนได้ดูได้ชม ว่าชีวิตคนเราสุดท้ายก็อยู่ที่เดียวกันนะคะ เห็นแบบนี้แล้ว ทุกคนคิดว่าแนวใดนะคะ ชีวิตคนเฮา เกิดแก่เจ็บตาย เป็นสิ่งที่เฮาเลี่ยงบ่ได้นะคะ ตอนมีชีวิตอยู่กะทำสิ่งดีๆเด้อค่ะ
จ้า เว้าเลยเจ้าน่ะ
เป็นขนบประเพณีที่สืบต่อกันมา
ใช่ค่ะ เว้าเลย หนูอยากมีคนเว้า หนูเว้าบ่ค่อยเป็น ไหน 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 เอา นานๆได้มีโอกาสมาแบบเจอแบบนี้นะ เจอแบบว่าเขาเผากองฟอนนะคะ ประเพณีตั้งแต่สมัยโบร่ำโบราณเราเด้อค่ะพี่น้อง สมัยก่อน ตอนนี้ก็มีเมรุแล้วก็เปลี่ยนแปลงไปบ้างนะคะ เอาซอยกัน ซอยกันพี่น้อง สิไปเบิ่งทางพุ้นก็ต้องมุดเข้าไปนะคะ เนี่ย อันนี้จะเป็นถ้าว่าญาติพี่น้องเขาอยู่ตรงใดเนี่ย เขาก็สิเผาตรงนั้นนะคะ เฮ็ดให้เสมอกันก่อน เพราะว่ากองฟอนบ่ค่อยเสมอกันนะคะ สู้ๆขนาดเดินมาดามมาโพนี่ มาทุกที่ รถถอย รถถอย โอ้ย ถอยเครื่องแรงเด้อ จะบอกให้ เครื่องแรงนะคะ นี่ป่าช้าบ้านกุสก้อยค่ะทุกคน อำเภอกุสุมาลย์ จังหวัดสกลนครนะคะ ผู้หญิงเขาจะอยู่ฝั่งพุ้น บ่มีแต่ข่อยบ่นี่ โอ้ยาย นี่เขาทำพิธีแบบสมัยก่อนนะคะ ก็พระเพิ่นก็สิมาเทศน์ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะลุงวิ ครับ สวัสดีค่ะ นี่ก็เป็นดอกไม้จันทน์นะคะ วางไว้หน้าศพนะคะ หิวน้ำแล้ว ตอนนี้น้ำอยู่ข้างนอกพุ้นนะคะ เนี่ย คิดฮอดสมัยก่อนอยู่ในป่าจั่งซี้แหละ สวัสดีค่ะ
ไว้ไหน ไว้ไหน ไม่จันไหน
สวัสดีค่ะนายก สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อยู่ดีมีแฮงค่ะ ขอโทษด้วยแม่เด้อ นิดนึงค่ะ ค่ะ
นี่เลย
เก็บตรงนี้เลย
เอาไปอีกซองบ่ คนละไม้พุ่นบ่
พระกำลังสวด
ว่า